แม่ กาแฟ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืมป่องป่องมาดูนก
หึ
นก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 นั่นเห็นไหม
ไปแล้ว
เออ ตอนเช้า อย่าตื่นสาย ถ้าตื่นสายแล้วมัน มันไม่เห็นอะไรเลย
โบ
ตอนเช้าอะนกมันเยอะ มาดูนกดูอะไร ไหนเห็นไหมนกตัวขาวๆอ่ะ <coughs> พวกเนี้ย ตอนแรกอ่ะแม่ไม่ชอบนะที่เห็นแบบนกมันลงไปกินข้าวแต่แรกอ่ะแม่นึกว่า มันจะไปกินข้าว
อือฮึ
แม่ก็มาไล่มัน แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าอย่าไปไล่มันอย่าไปไล่มันเพราะอะไรรู้ไหม
มันกินหอย
เออมันมากินหอยเพราะว่าหอยมันมากินข้าวเรา
อือฮะ
จริงๆแล้วมันต้องมีมันต้องมีนกพวกนี้แหละ มันลงมาเต็มมันลงมาเต็มนาเรา เขาก็บอกว่ามันดีมันจะได้แบบ มันมันไปกินหอยอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าหอยมันมันมากินข้าวเยอะ
หอยเชอรี่
เออจะหมดหอยอย่างหอยตัวใหญ่ๆ เอากินกาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยรดน้ำต่อ อาหารให้ปลายังไม่ได้เอาให้เลย
อือฮึ
<coughs> ว่าจะอาชงมาให้เขาทำกระท่อมให้ใหม่ให้ทำที่นั่งให้ใหม่ เพราะว่าที่นั่งมันห่างโพดแม่นบ่
อืม
แล้วเราค่อยมานั่นให้อาชงเขาทำให้ใหม่ แผนกเฮ็ดกับแผนกอยู่มันคนละแผนก
อือฮึ
<laughs> แผนกทำ เราแผนกอยู่ เราทำไม่เป็นพวกนี้ทำรดน้ำต้นไม้ได้อยู่ ดูหญ้าที่เราปองดูหญ้าที่คุณตาคุณยายตากไปให้วัว
อือฮึ
มันกำลังงามงาม งามเห็นไหมเป็นแถวเลย ที่ตอนที่เราปลูกแรกๆที่เราที่เรายังไม่มีน้ำอ่ะ
อือฮึ
ที่เราตักน้ำอยู่สานั่นไปไปไปรดน่ะเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าตื่นเช้ามันก็ได้งาน อาหารป่ายังไม่ได้ให้เลย
อืม
ข้าวโพดกำลังงอกที่แม่ปลูกอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ถ้าปลูกอันนี้มันก็พอดีพี่น้องมาสงกรานต์ได้กินพอดีเป๊ะเลย กำลังงอก แต่ที่ที่ที่เขาปลูกตอนนั้นอ่ะ ปลูกช่วงที่เขาคอนเสิร์ตนอนนานอ่ะ
อือฮึ
มันยาวแล้ว วันนี้เราจะทำอะไร
หึ
ฟองจะทำอะไรวันนี้
วันนี้จะไป จะไปทำงานอยู่บ้านมิ้น จะทำงานอยู่บ้านมิ้น
จะจะไปยังไง มิ้นมารับเหรอ
บีมมารับบีมมารับ
เหรอ
ใช่
ขี่มอเตอร์ไซค์เหรออุ๊ยระวังนะขี่มอเตอร์ไซค์
โอเค
ไม่ใช่ว่าจะ นั่นนะ
โอเค
มันจะไปทางไหนอ่ะ
ไปทางนี้
เฮ้ย
ทางบ้านบีม
เล็กหน่อยมาขี่มอเตอร์ไซค์
อือฉึบ ที่นั่งเฉพาะกิจ
ไม่ต้องต้องทำเป็นไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวแม่จะเอาไอ้ฟางก้อนนี้ไปใส่ต้นไม้
อ๋อฮะฟังก่อนนะ
ไปใส่ต้นไม้เสร็จ อืม
โอ้โห
ชุดเกษตรกรแม่นั่นนี่
ฟังก้อนเนี้ย
ฮะ
ฟังก้อนเนี้ย
ทำไมนะ
ฟังก้อนเนี้ย
อันนี้แหละนี่ เอาเอามาลองไว้ทำเป็นที่นั่งเฉยๆแต่แรกอ่ะยานปวกมันกินยานปวกมันกินไหม
เปียปะล่ะ
แม่ทำไม่เป็นแม่ก็เลยเอาอันอันเอาก้อนฟางนี่แล้วว่ามาว่างไว้วะ เฮ็ดแบบง่ายๆเฉพาะกิจ ทีนี้พอไม้อันนั้นน่ะ คุณตาว่าจะ ทำเป็นที่ยื่นออกไป เอาเอาเอาไปอาหารให้ปลา
นะ นี่เหรอ
เออ มันนี่มันก็เลยไม่ได้ทำ มันก็เลยกองอยู่อย่างนั้นน่ะ ตัวแบบนี้
แม่เมื่อคืนหนูเดินชนขอบประตู
เดินทำไม
ศอก ศอกมัน
เหมือนไฟช็อตใช่ไหม
โอ
เออ มันเห้มือนไฟช็อต
แบบ แป๊ะ แบบโอ้ยแม่เพิ่ง
เอาเขียวเลยอ่ะ
แบบอิหยังอะหนูย่างหมองเออตรงที่ว่า ทางประตูที่มันเชื่อมกับห้องห้องนั่งเล่นแล้วก็ตรงตู้เย็นอะ
อ่า
ตรงประตูตอนนั้นอะหนูย่างแค่ที่หนูย่างตรงไปได้ไหมหนูย่างตรงไปแบบนี้หนูกางศอกออกปึกแบบ
มันคือไฟช็อตมันวะ
ปนี้หนูก็เขาไปนอน
แม่ก็เคยเป็นเกือบตาย
ปนี้หนูเขาไปนอนหนูก็แบบโอ๊ยตายรู้สึกแบบกางแขนอะไรเสียไหม
ไปไปหารดน้ำต่อ
กางแขนไปสิ
เดี๋ยวมาเก็บถ้วยกาแฟให้แม่ด้วย
ปวดแฮง
เดี๋ยวมันจะสาย
ตัดแล้วแม่
มันเหลือก็ตัดออก แต่มันแม่ยังไม่มีเวลามาทำก็ทำ อย่างอื่นไป ของเราไม่ค่อยได้งามเหมือนของเขา เพราะว่าเรา เห็ดใส่แต่ สีขิงหัว หัวเขาก็เลี้ยงเองครับโอ๊ย อันนี้แม่ไอ้นั่นนะ ถั่วนั่นนี่
หืม
เอาถั่ว
ถั่ว
เดี๋ยวมันก็เออถั่วฝักยาวอ่ะ เดี๋ยวน้ำมันยังไม่เกิดเพราะว่าแม่เพิ่งเอาใส่ลงไป
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักดาวนะจ้าถั่วฝักยาว
ลูกน้อยหนึ่ง
<laughs> อันนี้ใบอะไรนะแม่
ไหนอ่ะ
เนี่ย ไอ้ต้นเนี้ย ใบใหญ่ สักเหรอสักทอง
ต้นสักโอ้ยมันยังน้อยอยู่มันเพิ่งปลูกลงไปไม่กี่เดือน
สักทอง
มันเพิ่งปลูก
สักทองนี้ใบใหญ่เนาะ
เออมันเพิ่งปลูกไป
เพิ่งปลูกไปไม่กี่เดือนนะคะ
อันนี้อันนี้พยอม
พยอม ดูสิ
พยอมลืมนา
อืมใบพยอม ใบพยอม ที่มีต้นดาวเรือง ดาวเรืองแซม <laughs> ใบพยอม
คุณยายเอามาเหน็บ
มันเน็บ อันนี้ต้นอะไรแม่
ไอ้นั่นนะ อะไรนะที่อยู่ตามปั๊มอ่ะ
ตาม
แคนา
ปั๊ม แคนา
นี่แคนา
อ๋อ ต้นแคนา
อันนี้บักทั่วแห่นี่ปลูกหลายขนาดผู้ใดอยากมาเอาไปกิน
หืม
บักทั่วแห่วะไปกินก็ตำเมียงอ่ะ
ถั่ว ถั่วเหี้ย เอ้ย ถั่วแห่
เออ บักทั่วแห่
<laughs> มันคืออะไร
เอาไปกินก็ตำเมียงอ่ะ ลองเด็ดดิลูกชิมได้ ต้องหัดกินให้เป็นหลายอย่าง
อ๋อ ไอ้ นี่มันน่าจะเหมือนถั่วแปบอะนะ นี่ป่ะ
เออบักทั่วแห้งเป็นฝาดลูกเอาไปกินกับตำเมียงอ่ะ
เฮ้ย กินมาเป็นเด้อ
ไอ้ถามแม่มิ้นน่ะเอาไปฝากแม่มิ้นแม่มิ้นกินเป็นไหม
กินเป็น เดี๋ยวเก็บไปให้แม่มิน
ลองชิมดิดิเอาไปตำใส่เขาเขาตำเมียงอ่ะตำข่าใส่ตะไคร้อ่ะ
เดี๋ยวเก็บไปฝากแม่มิน
เออ แล้วก็
นี่ไงน้องมีใบ เอ้ย น้องมีดอกด้วย โอ้ย
เนี่ยเออเนี่ยแหละเขาเอิ้นว่าบักทั่วแห่
ถั่วแฮ
ไปกินกับตำเมียงอ่ะ
โอ้ข้าวโพ
ไม่ไม่อันนี้มันแกน
ด อื
<laughs> อันนี้มันแกน
ม
เอาเอาเม็ดมันนั่นมันมันเน็บมันก็เลยแบบบ่งาม
เอา มันก็บงาม
มันไม่ได้กินหรอกมันไม่ได้มันมันไม่งามสองต้นนี้แม่เพิ่งเอาเอาเม็ดมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะมาปลูกมันก็เลยไม่อันนั้น
โอ้ แม่
ต้องเป็นรุ่นเนี้ย
อยากกินข้าวโพด
เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็หัวโลนละ
หัวโล้น
เดี๋ยวแต่มันกำลังอันนั้นน่ะ
ต้นอะไรแม่
ต้นสักไง มันหัวโล้นแล้วมัน
โอ้ย
มันหน้าแล้ง
มันผลัดใบ
เออ หน้าแล้งเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้แค่นาเนี่ยจื๊บบักสูงเลย
แค่นาสักสองเมตรไหม เอ้ยเออสองเมตร
เออเนาะ เนี่ยจื๊บน่ะ
สองเมตร
แค่นา
ประมาณสองเมตรยี่สิบได้
เขาบอกว่าให้ปลูกอะไรนะ ปลูกต้นแคสลับไป มันจะทำให้
ประมาณ หนู หนูสูงประมาณประมาณนี้ ประมาณนี้ ร้อยแปดสิบประมาณนี้ มัน สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบหอดอยู่ว่าสองร้อยห้าสิบบ่หอดดอก
มันโตแล้วต้นนี้ ไปดึงไอ้นั่นสายยางให้แม่หน่อยเลย สายยางมันพับ
ดึงสายยาง
สายยางมันคอพับ
อุ้ยชุบ
โตเร็วอยู่ แม่ก็บ่มีความรู้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องต้นไม้เท่าไหร่เนาะ ทีนี้แม่ไปดูไอ้ ใน YouTube แหละ เขาก็แชร์แชร์มา เขาบอกว่าข้าวโพดน่ะรดน้ำมากมันไม่ดี มันจะไม่โต ไอ้เราก็ของเราเรานึกว่า
มันสิ มันสิหึมน้ำบ่แม่
เออ เขาบอกว่ามันมันมันไม่ต้องรดเยอะ
อ๋อ ข้าวโพดไม่ต้องรดน้ำเยอะ
อึ๊บโอ้ย บัดที่นี่แม่ก็สังเกตเบิ่ง ตัวไหนที่แม่รดเยอะๆอ่ะมันไม่โตมันก็จริงอย่างเขาว่า น้ำต้องนั่น ทีนี้แม่ก็นึกว่าห่วยมัน บ่อนบ่พอน้ำบ่มันก็เลยบ่งามแม่ว่า <laughs> พอไปดู
หัวใส่อีก
เออพอไปดูไอ้นั่นเขาบอกว่ารดน้ำเยอะเกินมันจะไม่โตโอ้ย ผาดแล้วแม่วะ <laughs>
<laughs>
มัน มันมันไม่ชอบน้ำเยอะ
มันไม่ใช่
แม่ก็นึกว่ามันมันบ่พอน้ำบ่วะ คะแนนโคตรน้ำก็โคตรอย่างเดียววะ
<laughs>
<laughs> แม่บัดที่แม่ไปดูแล้วโอ้ยสงสัยของแม่น้ำเยอะเกิน แล้วก็ทำไปศึกษาไป ไม่มีใครเก่งมาโดยที่ไม่ เก่งโดยไม่ทำเนาะ
อืม
แม่แม่ก็ เราไม่เก่งเราก็ เราก็ดูจากคนอื่นเขาด้วย น้ำกัน แต่ยางนานี่มันชอบน้ำ น้ำเยอะไม่เป็นไร เราปลูกสลับกันหลายๆอย่าง ปลูกสลับไม้ป่าด้วย ข้าวโพดด้วย แม่มิ้นเอาไหมอ่ะ ดอกแคอ่ะ
เอา
เขามีไหมอ่ะบ้านเขา
หนูเก็บไปให้เลย
ก็เก็บไปฝากเขา
โอเค น่าจะไปหามิ้นก่อนหน้านี้ ตอนที่ยังมีหมาอยู่
เอาไปทำไมอ่ะ
<laughs> ไปเล่นกับหมาเขา
หมาเป็นไร
หมาน้อย
อ๋อเขานั่นเหรอ มันเยอะเหรอ
ใช่ ไปเล่นนำหมาแต่ว่าเพิ่นเอาไปให้เขาเจ้าละ
นี่ก็เลี้ยงได้ ถ้าบ้านมันอยู่ไกลถนน
อืม
ของเรามันใกล้ถนน
เพิ่นเอาไปให้คนอื่นแล้ว เพราะว่ามันเยอะเกินไป แม่มิ้นว่าอะไรนะสง
กี่ตัว
สิบเอ็ดตัว
คอกเดียวเหรอ
เออคลอดคลอคลอดครั้งเดียวสิบเอ็ดตัว
ใช่เหรอ
รอดทุกตัว รอดคู่ตัวแม่แม่
เนี่ยมันก็สิดกแท้
อีหลี รอดคู่ตัวแข็งแรงแข็งแรงนำ ตัวมันสีเหมือนวัวนะแม่ ขาวขาวดำอย่างเงี้ย
โอ้ย ถ้าเราบ้านเราอยู่ใกล้ถนนเลี้ยงมาสงสารมัน
อืม
เลี้ยงมาแล้วมันก็ โดนรถชนหมดแหละ
แม่เมื่อวาน เอ๋หนูเอางานไปส่งครูใช่ไหมแล้วทีเนี้ยครูอ้นอ่ะแกเดินลงมาจากอาคารหนูเห็นแกอุ้มไอ้น้องหมาลงมาหนูก็เลยไปขอจับ แกก็เลยฝากหมาไว้กับหนูแป๊บหนึ่ง หนูก็อุ้มมัน ตัวโคตรหนักเลยแม่ตัวใหญ่มาก หนูก็ถามว่าครู กี่เดือนครูบอกว่าเดือนหนึ่งหนูก็ป้าดหมาหรือหมูอยู่เนี่ย
ถ้าเลี้ยงอ่ะมันต้อง
ตัวอ้วนแม่
มีรั้วรอบขอบชิดบ่แม่นเลี้ยง อยู่บ้านใกล้ถนนให้หมาให้รถชนมันตาย
อืม แม่แล้วคือมัน
ถ้าเลี้ยงก็รักมัน ถ้าไม่
แม่ มันพันธุ์พิษบูผสม เออ อะไรวะพิษบูผสม ลอรอตไวเลอร์ปะถ้าจำไม่ผิด
ไม่มันผสมหมาผสมเหรอ
โอ้
เขาขายเหรอ หรือเขาแจกฟรี
แจกให้ครูเพราะว่าคือครูแกเป็นครูสอนวอลเลย์บอล
ฝรั่งเหรอ ครูฝรั่งเหรอ
ครูอ้น
อ๋อไม่ใช่ฝรั่ง
ครูสอนวอลเลย์บอล เจ๊อ้นสอนวิทยาศาสตร์มสาม
ไปเรียกครูเรียกเจ๊เรียกเจ๊ได้ไง โอ้
ก็สนิทกับครู
สนิทก็ไม่จะไปเรียกอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูก
อ่า นั่นแหละเจ๊อ้นแก สอนวิทย์แล้วทีนี้คือแกก็เป็น เป็นโค้ชของทีมวอลเลย์บอล ชายหาด แล้ว เหมือนกับ อ่า เด็กในวอลเลย์แกน่ะ ก็เลยเอาหมามาให้ บอกว่าให้ฟรี แบบเลิศ
โอ้ยมันก็เลี้ยงได้เลยถ้าเรา
แม่แต่หมามันแพงนะ
โอ้ย
หมายถึงไอ้ว้ายหนูหมายถึงไอ้ตัวนี้
แพงอยู่แต่ว่าถ้าบ้านเราเอามาเลี้ยงอ่ะ
มันแพง หนูว่าหนูไม่ได้พูดถึงบ้านเรา
เออ นี่ป่องแป๊บเดียว บอกน้ำขิงมาดูเด้อน้ำขิงน้ำขิง เนี่ย ถึงเอวป้าแล้ว แบบสูงแบบเร็วอ่ะ แบบโตเร็วอ่ะ มันไม่ได้โตช้าดิเหรอเห็นไหมป่องดู เนี่ย เนี่ย ดู อ่ะเนี่ยน้ำขิงปลูกนะเนี่ย เนี่ยพี่น้ำขิงดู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  อืม โตอยู่เนาะ โอ้
แม่จะยี่สิบนาทีแล้วนะ
ฮะ
จะยี่สิบนาทีแล้วนะ
เออ ไปพอลูกไป ไปพอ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 
บ๊ายบาย
ไปบ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ